ท่าน ผู้อำนวยการนะฮะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม นะครับ เราก็จะได้เห็นถึง ที่มาที่ไปของแต่ละเพลงนะครับ ครูจะเล่า ทุกๆเพลงให้พวกเราฟัง และจะบอกทุกๆครั้งนะครับเวลาครูแต่งเพลงนั้น ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรครั้งยิ่งใหญ่ที่เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นที่สุด นั่นก็คือ งาน ครบ ส่งมอบ ลิขสิทธิ์บทเพลงของ ครู มากมายเลยทีเดียวนะครับศิลปินในวันนั้นเนี่ย มีประมาณร่วมเกือบถึง20ท่าน บทเพลงทุกที่ผมจำได้นะครับ ครูจำเพลงที่ครูแต่งได้นะฮะ เพลงดังๆสำคัญที่จำได้หมดทุกเพลง แม้กระทั่งต้นทุกเพลง ครูมีความทรงจำกับบทเพลงทุกเพลงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ความผิดหวัง ความสมหวัง ทุกเพลงจะบ่งบอกตัวครูอยู่หลายๆเพลงด้วยกันในนั้นนะฮะ มีบางเพลงที่ผม ได้ฟังแบบลึกซึ้งมากนะครับลึกซึ้งก็คือพูดถึงเรื่องของ ผู้หญิงคนหนึ่ง นะฮะ เป็นลูกของผู้สูงศักดิ์เนี่ยอย่างนี้นะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกสูงศักดิ์แต่ก็เรียกว่าเป็นความรักที่ ไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้ มีอยู่เพลงหนึ่งนะฮะที่พูดถึงสุภาพสตรีผู้สูงศักดิ์ คุณพ่อไม่ให้คบ นะฮะ และจนในที่สุด ท้ายที่สุดเมื่อไม่ได้คบ สรุปจบที่ตัดสินใจด้วยการทำแบบนี้ นะฮะ ด้วยการทำแบบนี้ก็คือ ไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะถูกห้ามความรักแล้วท่านก็บอกว่าจากนั้นก็มีข่าวร้ายเกิดขึ้นเพลงนี้ผมพยายามจะค้นนะว่าชื่อเพลงและสุภาพสตรีท่านนั้นก็ปลิดชีวิตตัวเอง คือเพลงเพื่อเธอที่รัก เพื่อเธอที่รักเนี่ย ขึ้นว่าม่านประเพณี นะฮะม่านประเพณีนะฮะเพลงนี้เพราะมากครับ
โอเคครับ ไปแล้วเหรอคะ
สมาคมดนตรี แห่ง
เดี๋ยวผม ชุดปกติขามาแล้วนะครับขออนุญาตท่านยืนตรงนะครับ
ค่ะ
ประมาณ5 โมงท่านก็ได้ถ้าเกิดสะดวกนะถ้าไม่สะดวกก็พักนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จจากพิธีเนี่ยรอบนี้ จะมีพิธี จะมีผู้เชิญวางพวงมาลัย เชิญพวงมาลัยมาวางใช้เวลาพอสมควรหนึ่งท่านเลย อาจจะไม่ต้องมากเท่านั้น
อืมขอให้เลยค่ะ
ถ้าจำเป็นมองกล้องผมก็ได้นะ
ดูกล้องหลักนี้เลยครับ
พ่อด้วยใช่ไหม พ่อด้วย
เรื่องอะไรดี
ขอเชิญนั่งครับ ขอบคุณมากครับ ผ้าไตรไม่ได้ออกนะผ้าไตรตลอด ผ้าไตร ผ้าไตรเนี่ยเป็น ผ้าไตรสำคัญที่สุด
พี่ถ่ายแล้วออกเลยนะพี่นะขอหน่อย มือนะมือนะมือโอเค1 2 3
ซึ่ง9 กรกฎาคม ปี 5เนี่ยใช้ความ7 ไป
ขอเรียนเชิญนั่งนะครับ
มอบสวัสดิการให้แก่ คณะผู้สารนะครับ
สักครู่นะครับค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะครับอย่าพึ่งนะครับ
ด้านหลังครับได้
ขอกล้องนะครับทุกท่านครับ1 2 3กล้องหลัง มือถือเอาออกเลยครับพี่มือถือ
พี่ขออนุญาตนะคะขอกล้องสมาคมค่ะ
พี่ก้มเลยพี่
ขอกล้องสมาคมนะคะ
พี่ก้มหน่อยพี่ก้มหน่อย
พี่คะ
กล้องครับมองเลยครับมองกลางนะจ๊ะ หนึ่งนะครับ ผมขอของผมหน่อยนะ โอเค ที่อยู่ก่อนครับเดี๋ยวแหว่งครับรอก่อนนะฮะ1 2 3สักครู่นะครับ
เป็นบุญทำให้ตีตัน
เดี๋ยว1 2
แล้วเราตกเลย
เดี๋ยวพี่แดง เดี๋ยวนะ เราเห็นคุณลินด้วยเห็นคุณเจนนี่ด้วย เห็นหมดนะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านประนมมือครับ ลำดับนี้ขอเรียนทุกท่านเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ตั้งใจสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิ
ติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
นาจาปิมาตายโยเช นะ สังฆ เชตุ นาเนนวังตัสมา
ยังนะครับ ยืนยันเลยนะครับพร้อมแล้วเชิญครับ เชิญครับ วางเสร็จแล้วนะครับเชิญกลับที่นั่งรับรองนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ พร้อมแล้วเชิญครับ เชิญกลับที่นั่งรับรองนะครับขอบคุณมากครับ เจ้าหน้าที่ครับยืนรอสักครู่ครับ ถูกต้องครับ เดี๋ยวรอพร้อมกันนะครับ พร้อมแล้วเชิญครับ วางเสร็จแล้วเชิญกลับที่นั่งรับรองนะครับขอบพระคุณมากครับ
โอปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข สัมเบสัทธามารันติสามาริงสนจามาริสเลยันตาเทวหังมาริสามิลาทิเมเอชายันติดันสิโต เวตานะโปชาจนทาอุรารังบารัญจปิ นานตงเหอิปุญญา
ท่าน ผู้อำนวยการนะฮะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ศิลปินนักร้อง
หนึ่งแป๊บนึงนะครับมันมีเก้าอี้ถูกตัวนึงมีใครนั่งหนึ่งสองสาม ดูครับหนึ่งสอง
ตั้งแต่ บ่าย 3 โมงนะฮะ
แป๊บนึงนะครับ
เราหลายๆคนเลยที่ผมเห็นรวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ
ครับกล้องผมครับ
เมื่อเรารอได้เราก็ต้องอยู่รอให้จนได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ
แป๊บนึงนะ ผมขอมือถือสักนิด